บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ยินดีด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า 4.68 ล้านครัวเรือนค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด นบขผ่านแล้วก็เห็นชอบส่งต่อครม.ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ และในส่วนของการจ่ายเงินตามแผนการจ่ายพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า 4.68 ล้านครัวเรือน ที่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยแหละค่ะ จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนตรงจากทางธนาคารธกส เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปสรุปง่ายๆ คือ หลังจากวันที่ 14 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้ ส่วนการจ่ายเงินใครบ้างจะได้รับก่อนจังหวัดไหนได้รับก่อนโอนอย่างไรจ่ายแบบไหน วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ และพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกๆท่านนะคะ วันนี้นบขก็ไฟเขียวเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะมีไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนสูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาท ซึ่งจะเริ่มจ่ายเงินในเดือนพฤศจิกายนนี้ หลังจากที่เสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมนบขนะคะ ว่าตอนนี้ได้มีมติเห็นชอบ ในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวเรียบร้อยแล้วสำหรับปีการผลิต 2566/67 และ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน วงเงินงบประมาณอยู่ที่ 5.6 หมื่นล้านบาท มีเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์กว่า 4.68 ล้านครัวเรือน แล้วก็ระยะเวลาในการดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ในการจ่ายเงินจะไปสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2567 นะคะสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทกระทรวงพาณิชย์จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ และเริ่มจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในเดือนพฤศจิกายน หลังจากเข้าที่ประชุมครม.เรียบร้อยโอนตรงจากทางธนาคารธกสเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรเลยค่ะร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ คลิปนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ติดตามเหมือนกับทางช่องนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ